โอ๊ย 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 ดีขึ้นบ่
โอ้ย
ใกล้แล้วไป
อุ๊ย ใจเย็นๆ
ข้อยอยากให้เฮ็ดทางหลังนำนี่ มันบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อนี่ อยากกลับบ้านแล้ว ถ่าก็ถ่าเนาะ
ข้อยเมื่อยก็มาเฮ็ดซ่อยกัน
มันมีอันเดียว เฮ็ดจั่งใดคะนา
ทางหลังไส
ทางหลังเจ้านี่ ลุกขึ้นมาเร็วๆ ลุกขึ้นมา โอ๊ย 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 เฮ้ย เอ้า เป็นหยัง เป็นหยัง แดง เฮ้ย เป็นลมติ โอ๊ย ดีขึ้นบ่ ยาดมอยู่ไส ยาดม อุ๊ย ยาดมนำข่อย มีม คือบ่เซา คือบ่เซาวะ อันนี้ ลองเบิ่งดู ไป โอ้ย ตื่นแล้ว รู้สึกเตอแล้ว ฟื้นแล้วติ
เออ เจ้าเป็นหยัง ข่อยเป็นหยังมื้อนี้
เมื่อกี้เจ้าเป็น อ้าว โอ๊ย โอ๊ย อีกแล้ว เจ้าขาดีบ่ได้ ลุกขึ้นมาเร็วๆ เร็วๆ โอ้ย ดีขึ้นไป
โอ้ย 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 ข่อยวูบ ข่อยวูบ
ปะ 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 กลับบ้านเฮา
โอเค โอเค
บ่ต้องเฮ็ดเวียกแล้ว กับสภาพนี้ว่าหันออกจากบ่ได้ เจ้าต้องกลับสภาพนี้